สอนทำ Kinemaster ขั้นพื้นฐานง่ายๆนะคะ ด้วยการทำข้อความบน Kinemaster นะคะ หลายคนก็เคยทำแล้วนะคะ แต่วันนี้เราก็มาฟังเพื่อทบทวนอีกครั้งนะคะ ทำง่ายๆแบบนี้ค่ะ
วันนี้พี่ปุ้ยจะสอนทำ Kinemaster นะคะ ทำข้อความใน Kinemaster ง่ายๆค่ะ กดบวกสร้างใหม่นะคะ กดรูปภาพค่ะ เลือกพื้นหลังสีที่เราชอบนะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดขอบสีเหลืองนะคะ เพื่อเลื่อนจนสุดงานของเรานะคะ กด Layer ค่ะ แล้วก็กดตัว T นะคะ เพื่อทำตัวอักษรค่ะ เลือก AA นะคะ แล้วก็เลือกสีนะคะ แล้วก็ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นให้เราเลือกแบบตัวอักษรนะคะ ปรับขอบเงาตามที่เราต้องการนะคะ แค่นี้งานของเราก็เสร็จแล้ว เพียงคุณดูอีกครั้งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ส่งออกนะคะ จากนั้นก็บันทึกวิดีโอทำการส่งออก แค่นี้เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ ทุกคนทำได้ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ